สวัสดีครับผมมื้อนี้เจอกันกับไอ้ใหม่ซอยยิกยิกครับผมโอ้แม่นครับช่องนุกเกอร์ Channel ครับผม นี่แหละครับ แขนขวาลาย YouTube ครับผม <laughs>
แขนซ้ายลายมังกรครับ
โอ้หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นอาทิตย์
ล้างลายทำไถ่
นี่อันนี้ก็น้องไก่ก็เอาลูกอยู่ครับผมเทเลปี้ก็สิปรุงครับ ผมว่าให้ไม่ปรุงดีกว่าบ่
ให้อามปรุงแล้ว
บ่
โอ้ยอ่านมันสุดยอดเลยตอนนี้
อามมีแล้วนี่มีแล้วนี่
<laughs> เอาคมบ่เอาคมบ่
เอาคมดีกว่า
ไอ้ได้แล้วถ้าพี่ไอ้
นี่ครับเรามีเมนูครับเขาครับ
มีผักขี้ริ้วครับ ผักขี้ริ้วขาวครับผม
3,000ลืม
30 จีบครับผม
เอาอย่างมานี่
อันนี้ใส่แต่ผักครับแล้วเราปรุงอยู่ ฝีมืออามสเลอปี้ครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินครับผม
ใส่ผักหอมแล้ว
เอาปรุงมีหยังเนี่ย
มีพริกป่นครับผมใส่พริกป่นลงไปแล้วแต่ความชอบครับผม
แต่ว่าสิก้อยขมเนาะ
ตัวเมืองอ่างครับผม
ผมนี่มักเลย
กะระยะครับผมแล้วก็โรยลงไปครับผม หนึ่งช้อนแล้วก็ช้อนครึ่งครับผม
มันจะเป็นสีทันทีครับ
พริกป่นครับเอ้ยข้าวคั่วครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วภาษาไทยเอิ้นหยัง
ไอ้ จาน
เข้าไหม
ข้าวคั่ว
เข้าไม่
<laughs> ข้าวคั่วหนึ่งช้อนครับผม
ก็ เข้าครัวละไอ้
ต้องให้หน่อยก็พริกอีกครับข้าวคั่วนี่
เข้าใหม่ภาษาลาวเข้าใหม่นะ
เขาภาษาพูดไทยได้ไหม
ฮะ
ข้าวคั่ว
เขาโพ
มืด <laughs>
เขาโพ
<laughs> มืด
เดี๋ยวเสิร์ชกันเสิร์ชกัน
เขาโพเขาโพ
มืดเติบ
ผงชูรสครับผมโรยๆลงไป หนึ่
มันจะว่ามันจะเปิดนะ
งช้อนชาครับผม
โอ้
ใส่เบอร์สอนแล้ว
ใส่ลงไป
ครับผม
บ่แซ่บผมว่ากันใส่ซ้อนเดียวเนียนละ
โอ้คือหอมแท้วะ
โอ้หอมอีดี
กินได้เด้
แล้วก็เกลือโรยๆลงไปครับผม
กินได้ พีดบักทั่วแต่กินตำบักทั่วแล้วเมื่อวาน
อย่าหาทำอย่าหาทำเกลือ
<laughs> เอาคมไหมไม่เอาคม
ขมครับผมมัก
มะนาว
เช็ด
ขอมะนาว
มะนาว
เองเลย
หน่อยพี่ใหม่
บ่ใส่ใส่แต่นี้เลย
เช็ดเอง
ใส่มะนาวนิดนึงนี่
แม่นบอก
นี่ใส่มะนาวนิดนึง
ขมขมขันขมเขาใส่มะนาวอยู่ป่ะ
ลาบต้องใส่มะนาวดิ
นี่ครับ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 
หนึ่งสองสามบี
เบิ่งการคนแล้ว
ใช่ไหมใช่อ๋อ
หลายเปียงอยู่
มะนาวครับผม มะนาวนี่สิไป ละลายผงชูรสหรือว่าน้ำตาลหรือว่าเกลือครับผมมันสิไปกัดแล้วก็ละลายทั้งหมด
สาระครับ
ครับผมใส่บนเปลือกเลย <laughs> สาระครับสาระสาระดีครับผม
อันนี้ผมก็ ถ่ายแบบคร่าวๆครับพอดีไปเฮ็ดอันม้างเฮียนซอยใหม่ม้างร้านบ่มีเวียกเฮ็ดครับมื้อนี้ไปม้างร้าน
ช่วงนี้กิจการก็เจ๊งไปแสบๆครับ
ครับผม
เหลือแต่รีสอร์ทครับบ่เจ๊งครับเพราะว่าคนเฮามันมีแห้งซุมื้อเนาะ
<laughs> อิหยังคือมีแฮง
ฮะ
อิหยังคือมีแฮง
บ่คักเอาเรี่ยวเอาแรงแบบเดินทางไกลบ่คักเอาเรี่ยวเอาแรง
บ่รู้ คือมีแห้ง
มื้อนี้ฝนตกก็เขาก็มามีแฮงกันอยู่ครับผม
มันนอนแห้ง
อันนี้มันสิเป็นสมนะคันสมแซ่บก็คือบ่ต้องใส่บีเลย
อย่าเพิ่งคำนวณกัน
โหก็สิคนโดนมันละเนาะ
โอ้บอกซื้อรถหน่อยเพราะว่าลองมาเนี่ย
ใส่อีกช้อนหนึ่ง
ลอง ชิมก่อน
ตั้งแต่ใส่น้ำปลาด้วย
บ่ต้องใส่ อันหรอก
บักพริกอีกบ่
ครับ
มันบ่เป็นขมน้อมบ่เป็น
ใส่บีอยู่บ่
เดี๋ยวไปใส่บักนาวอีกซ้ำนี่แซ่บเลย
บีใส่ไปเนาะ
โอ้บ่ใส่แม่นบ่
บ่ได้แล้ว
บ่ใส่บีครับ คนให้มันมีเป็นศิลปะเนี่ย เต้นไปนำคนไปนำด้วย
คน
คลิปนี้คร่าวๆครับผมเพราะช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปปานใด
จานไหม
น้าสิบะ
เพราะว่าม้างเฮียนก็ไปใหม่2 มื้อแล้วครับผม
มั่งนี่
เรียกว่าม้างนะ
สร้างมั่งเลยที่บ่แม่นสร้างสอมนะสร้างมั่ง
ไอ้ไม่ปีนังค่านะมือนี่
อามเซเลปียักษ์ทูนเนี่ยไฟมากครับมาข้าวเดียวรับแล้ว
มันมากเนี่ย มากอยู่ครับถ้าประกอบนี่ว่าเป็นไรครับผมขออย่าใส่มือครับผม
เนี่ย
มาทานอยู่
อันนั้นใส่จานนะ
แม่นบ่
มาทาน
เฮ้ยนี่แหละครับผม
พ่อกับแม่เปิดมาเขาไปบอกไกล
พ่อ
เพิ่นสิกินเนื้อย่าง
แม่ก็พอมันกินอย่างนี้
มื้อนี้เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคืออั่นเลี้ยงเหรอเพิ่นก็ว่าเนี่ยอย่าง5 โลพุ่น
5 โลเฮาบ่ต้องกินข้าวมัน
แม่นถุงบักใหญ่
นี่เป็นกับแกล้มครับผม
ไก่มึงข้าวเด้อเจ้าของกินข้าวเด้
อืมแล้วจังน้อยก้อนหาก็กินอิ่มแล้วดอก
โอเคครับเดี๋ยวรอตอนกินชิมกันจักพูละคำสองคำครับผม นี่
ชิมก่อนชิมก่อน
เป็นไงเป็นไง
ปลาตอนใหญ่โพด <laughs>
แบบ นี่ครับเนาะ
โอเคเนาะ
เข้าอยู่ มาครับเห็นแล้วเฮากินกันครับผม
กินแบบ รีบๆฟ้าวๆครับโอ้ย
<laughs>
ตากล้องบ่ต้องห่วงครับตากล้องนี่
ตอนหน่อย
ครับผม
อามเซเลปีครับ
อื้อหือ
ให้แซ่บเลย
ตากล้องกับตากล้องเด้อน้ำลายมันเก่งเลย
บัดนี้ตากล้องครับบัดนี้
เออ
เดี๋ยวขออีกคำหนึ่งครับ
เอาเลยเอาเลย มื้อนี้มีงานอยู่เนาะอัน
ลูกเกิดเปล่าไปเลยครับ
เนาะ
จริงๆผมก็บ่ฟ้าวแล้วครับผม
<laughs>
โอ้
ปิ้งไก่มีแต่ดูก ย่างดูไก่ก็ย่างดูไก่อีหลี
ซี่โครงไก่เนาะ
ตอนเมาตอนใหญ่ ตอนเมาก็คือตอนใหญ่แหละครับผม
อื้อหือ
แซ่บแล้วบ่
<laughs>
อืม
มื้อนี้ม้างร้านยายสาแล้วมื้อนี้เนาะโอเค
มั่งร้านครับมั่งร้านเล่นเพราะว่า
บ่เล่นละ <laughs> อีหลีเดะล่ะมุน <laughs> มุนเบิด
มุนเบิดครับผม
เขามั่งมาเขาก็จะมาเสริมอยู่รีสอร์ท
ล้มล้างธุรกิจ
ถ้าเราล่มหลา สิขายอยู่
<laughs> สานต่ออยู่ในไผสิสานต่ออ้ายใหม่
หวังว่า
น้องชาย
แฮมกับตันหน่อยๆสิสานต่อ
ครับผมให้อ้ายใหม่ให้แฮมครับผม
กัน
คันบ่มีไผเฮ็ดเดี๋ยว
สานต่อ
ผมให้50 50
<laughs> เดี๋ยว <laughs> คิดแล้วคิดอีก
ว่าจั่งใดสิว่าอยู่เนาะ
อิหยัง
<laughs>
ผมให้นุกเกอร์ร้อยไปเลย
เออ
เดี๋ยว แต่ว่าต้องจ่ายค่าที่
คันนกบ่คันนกเกิดทำสำเร็จ
บ่ต้องจ่าย นุกเกอร์ไปเฮ็ดเลยบ่ต้องจ่ายบ่ต้องหยังเลย ขอแพ้นุ๊กเกอร์กล้าคิดกล้าทำ
เออ
ว่ากล้าให้
โอ้ย
ผมมีธุรกิจของผมครับผม
ธุรกิจหยัง
ขุดมัน
ขายน้ำ โอ้คุณมัน
ขายน้ำมาใส่อีก
ธุรกิจเฮ็ดแนวมันมวนเลย
ขายน้ำยาเด้น้ำยา
เฮ็ดแนวมันมวน
น้ำจีนเนี่ยเราไปเมืองยังเทียอยู่
พูดมัน
ผมขุดมัน
เฮ็ดแนวมันมวนผมนี่เฮ็ดแนวมีแห้งครับ
คุณนะ คือหยัง
รีสอร์ท
อ๋อรีสอร์ท
มาให้เปลี่ยนตากล้องให้อามซิมน้ำครับคลิปนี้เขาก็สิบ่ได้ตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับผมกินแบบข้าวๆเขาสิบ่ทันได้กินอิ่มดอกสิจงท้องไว้เมนูใหญ่อันนี้เป็นกับแกล้มครับบอกซื่อๆซะ
ครับผม ครับผมยายซ่าเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่ถ้าเลี้ยงครับมื้อนี้มั่งเงี้ยนี่เราพอใจครับ
ครับผม <laughs> เอาไปฟาดเอาฟาดเอามุนอุ้ยปุ้ยตัว <laughs> คำว่ามากอ่ะมากมากตัว
โอเคครับเดี๋ยวให้อามกินครับ
สามคนแล้วทีนี้
เอาละบ่
อ๋อเอาบาน
แซ่บๆแล้วครับบัดนี้
ตากล้องจำเป็นก็มีมาครับ
อุ้ยน้ำไหลอื้ออยู่เนาะตะกอนก็เลย
ตากล้องก็หิวบ่
แซ่บเลยอ่ะแซ่บแซ่บ
ไอ้ไม่นี่
แม่นบ่
โอ้
ตอนก้อยงัวนี่ผมบ่กล้ากินน้ำมันใหญ่สุด
คำเขาไอ้นุกแอบแบวกับโม
น้อยๆ
<laughs>
พอดีหน่อยเนาะ original แบบผ่านเลยนี่ บ่ได้ยองกับความ ก็ผ่านเลยรสชาติมันนี่
ครับครับ
ยำ เฮ็ดหยังก็สร้างว่าแต่บ่เค็มครับผมกินได้ บ่ได้ใส่ผงชูรสหลายๆ
เอาไปเอามามันสิกลายเป็นอิ่มครับผมมึงละ
มันบ่แม่นกับแกล้มแล้วมันนี่เป็นอิ่ม
แม่นๆแซ่บแซ่บแซ่บอยู่
เนอะ โอ้
ยอมรับฝีมือเจ้าของครับผมแซ่บอีหลีไม่
รอบหน้าผมสิบ่ให้อ่านเธอปีเฮ็ดครับผม
ไอ้อาม
โฆษณาเกินจริงหลาย
บ่แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่มันเป็นรสชาติ original แล้วปรุงเองได้เพิ่มพริกได้อิหยังประมาณนี้นะ
ผมไม่แซ่บไม่ต้องกินครับนุกเกอร์
แซ่บ
แล้วขาดผักครับผม
พักกับแก้มไว้
อืม
เมนูหยัง ลาบปลาขี้ริ้ว
ก้อยปลากิริ้ว
ลาบ
ก้อย
ปลาขี้ริ้ว
ลาบไม่เคยลาบเขากับลาบตัวนั้นก้อย
ดิบไปนี่ไอ้
ก้อยก็ต้องดิบตัว
ผมจะตั้งเมนูนี่ว่า
ยำผักขี้ริ้ว
ปลาขี้ริ้วใส่ผักใส่เครื่องปรุงครับผม มันจังบ่ได้เถียงกัน
แซ่บอีหลียอมรับเรื่องหิวข้าว
โอเคแล้วล่ะ
เรื่องหิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวยำกันนะคือว่า
เพราะว่าคนชื่อว่าไผ่ขี้ริ้วนี่ แพงแล้วก็ หากินยากแล้วก็เมนูเด็ดอีหลี
มันบ่
แม่น
ก็จะหากินยากกันเลย
หากินยากอยู่ผักขี้ริ้วนั่น
บ่ยากเลย
น้ำตลาดมีอยู่หม่อง
มีอยู่แต่ว่าใน ถ้าในแมงกุ่งนี่ได้หน่อยได้ยำผักขี้ริ้ว
รู้จักบาทตัว ครับผมคลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงส่ำนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่องอาร์มสเลอร์ปี้ครับผมไอ้ไม่ซอยยิกๆครับผมอันนี้ไอ้เพิ่นแสนซับแล้วล่ะ200,000แล้ว
ไม่ต้องติดตามหรอกพี่
ช่องผมครับ
คนหูลายแล้วติ
<laughs> หยอกหยอก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แบ่งมานี่นะ ขาสวัสดี